ร้านนี้ชื่อว่าร้านหยู่ผินชวนค่ะ เป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังในเมืองจีหลง จีหลงเนี่ยดังเรื่องอาหารทะเล ดังนั้นก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเลยค่ะ แต่สำหรับเราเนี่ยชอบร้านนี้ที่สุดนะ เราว่าร้านเนี้ยอร่อยดีดู signature ของที่ร้านคือซุปหมี่ขาวปลาทะเลค่ะ กับข้าวผัดแชมเปี้ยนที่มาแล้วต้องสั่งนะคะ เขาได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันใช้วัตถุดิบท้องถิ่นนะคะมาทำอาหาร นอกจากอาหารอร่อยแล้วร้านเนี้ยเขายังขายของฝากค่ะ เราเลยอยากให้แวะมา เพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็เคยได้รับรางวัลของฝากยอดเยี่ยมของไต้หวันด้วยนะคะ สินค้าที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีเยอะมากทุกคน แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่เราชอบซื้อนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น บะหมี่สำเร็จรูปของที่ร้านเขาทำเองนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีขายที่ไหนนอกจากที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีซอสที่เป็นซอสทะเล คือเราเรียกไม่ถูกมันคืออะไรทุกคน มันจะแบบในกระปุกข้างบนเห็นไหมคะเขาจะมีแบบเป็นเออปลาหมึกนะ แล้วก็อีกอันเป็นหอย แล้วก็มีไข่ปลาอะไรอยู่ในนั้น คือเราก็เรียกไม่ถูกอะทุกคน แต่ว่าซื้อเหอะไปลอง อีกอันก็คือเป็นปลาหยอกนะคะเขาจะมีทูน่ากับแซลมอน ซึ่งจะมีอยู่สองแบบ คือเป็นแบบเนื้อล้วนๆกับอีกอันคือใส่สาหร่ายแล้วก็เป็นงาขาวนะคะ อร่อย อันนี้เราชอบซื้อทุกครั้งเลย สินค้าของเขาอะส่วนใหญ่คือเขาทำเองทุกคนก็เลยน่าเชื่อถือได้ว่าโอเคสดใหม่ส่วนอันนี้เป็นไข่ปลาคาราซูมินะคะ หรือว่าไข่ปลากระบอกแห้งอันนี้เราชอบมากเลยเวลาไป burn กินกับผลไม้นะอร่อย ที่ร้านเขามีขายเป็นแบบเป็น packaging แบบเป็นห่อเล็กๆที่แบบว่าเขาตักมาให้แล้วด้วยอะก็จะกินง่ายแต่ราคาก็จะสูงกว่านะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือน้ำเจลลี่หญ้าทะเลหรือว่าเป็นน้ำที่ทำมาจากสาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ ที่มาจีหลงแล้วก็ต้องดื่มค่ะ แล้วว่าร้านนี้ทำออกมาได้ดีเลยรสชาติไม่หวานแล้วก็อร่อยข่าวร้ายคือร้านนี้ตรงนี้วันนี้เขาปิดให้บริการแล้วค่ะ ตอนนี้เขาย้ายร้านไปอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ทางทะเล ซึ่งประมาณสามนาทีขับรถจุดเดิมนะไม่ได้ไกลมากนะคะไว้วันไหนมีโอกาสไปร้านใหม่ของเขาเนี่ยเราจะถ่ายมาให้ดูนะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ